YuRiukuri
สวัสดีค่ะพบกับยูริอูคูริกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าวันอื่นๆนะคะ เพราะว่ายูริพาคุณแม่มาด้วยค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะเราจะมารีวิวที่ย้อมผมด้วยส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ จากแบรนด์นี้เลยค่ะ Indian Indigo นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติเป็นหลักนั่นก็คือครามอินเดีย แล้วก็มีผงพืชต่างๆอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยหายห่วงปราศจากสารเคมีแน่นอนนะคะ และก็ตัวนี้นะคะที่สำคัญเลยเขาบอกว่าคนที่แพ้ง่าย คนท้องหรือแม้แต่ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้ได้แน่นอน ดังนั้นเนี่ยยูริก็เลยชวนคุณแม่นะคะ มาเป็นนางแบบอาวุโสให้เราในวันนี้นะคะ เพื่อจะได้ดูว่าผลลัพธ์เนี่ยเวลาย้อมออกมาแล้วมันสามารถปิดงอกได้จริงหรือเปล่า และสีที่ย้อมออกมาเนี่ยจะสวยเป็นธรรมชาติแค่ไหนนะคะ โอเค อย่างนั้นเรามาเริ่มย้อมผมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ปิ้งโดยเริ่มแรกนะคะ ก็ให้สระผมให้สะอาดนะคะ โดยที่ใช้แค่แชมพูเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้ครีมนวดใดๆเลยนะคะ แล้วก็เป่าให้แห้ง ซึ่งอันนี้นะคะ คุณแม่ยูริเนี่ยสระมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็มาเตรียมอุปกรณ์การอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ มีได้แก่
ถุงมือ ผ้าคลุมหรือผ้าขนหนู ถ้วยเปล่า หวีแป้ง หมวกคลุมผม น้ำอุ่น กระดาษเช็ดชู่แผ่นหนา และวัสลีนหรือเซรั่มค่ะ โดยยูริจะใช้เป็นเซรั่มของเขาเลย ใช้บำรุงหนังศีรษะก่อนการย้อมผม โดยหยดไปที่หนังศีรษะก่อนแบบนี้เลยค่ะ และขยำให้จนทั่ว จากนั้นเราจะมาเริ่มย้อมผมกัน และสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะใช้ผงย้อมผมนั้นยังไง พลิกไปที่ด้านหลังซอง เขาจะมี QR code เพียงแค่สแกนก็สามารถดูวิธีการย้อมผมได้แล้วค่ะ
เอาละค่ะถึงเวลาที่คุณแม่จะมาย้อมผมแล้วนะคะ ซึ่งยูริจะให้คุณแม่เลือกนะคะ ว่าอยากย้อมสีไหนนะคะ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ มีเป็น natural black dark brown hazelnut brown นะคะ ก็อันนี้เนี่ยคุณแม่อยากได้สีไหนเอ่ย
เอาสีน้ำตาลแต่ไม่เข้มมาก
น้ำตาลแต่ไม่เข้มมาก โอ้พอดีเลย อยากจะบอกว่าความพิเศษของเจ้าผงพืชตัวนี้นะคะ เราสามารถผสมสีกันเองได้ด้วยนะ อย่างคุณแม่บอกว่าอยากได้สีน้ำตาลไม่เข้มมากยูริก็โอเค เดี๋ยวจะเอาสี dark brown นะคะ ผสมกับ hazelnut brown นะคะ อย่างละเอาเป็นสี dark brown 1ช้อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ hazelnut brown 2ช้อน มันจะได้ดูสว่างหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ผสมกันได้เลย ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าให้ใช้ปริมาณในแต่ละครั้งนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2-4 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็สามารถเลือกผสมสีกันอย่างสนุกสนานเองได้เลย อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสีที่ออกมามันจะเป็นยังไงอะเนาะ
การใช้ผงพืชย้อมผมนั้น ให้เราเทน้ำอุ่นลงไปผสมค่ะ ย้ำว่าใช้น้ำอุ่นจะดีกว่านะคะ เพราะจะละลายผงได้ดี จากนั้นให้คนจนเนื้อกลายเป็นครีมข้นหนืด ฟีลเหมือนนมข้นหวานแบบนี้เลยจ้า จากนั้นก็สามารถป้ายไปที่ผมได้เลย โดยเริ่มจากกรอบหน้าก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่แสกไล่มาตามโคนผมที่มีหงอกนะคะ ปิดหงอกให้จนทั่ว แล้วก็ค่อยป้ายไปให้ทั่วหัวเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บผมด้วยกระดาษเช็ดชู่แผ่นหนาแบบนี้ พันให้ทั่วและใช้หมวกคลุมผมมาครอบไว้เพื่อกันเปื้อนนะคะ
นี่เลย จากนั้นนะคะก็หมักทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถสระผมด้วยแชมพูครีมนวดตามปกติได้เลยจ้า ง่ายมากๆเลยเนาะ ก็เดี๋ยวรอจนครบเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสีของคุณแม่จะสวยแค่ไหนจ้า มาแล้วจ้า เป็นไงสระผมสระเผ้ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีดูสวยมากๆเลยเนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูก่อนหลังชัดๆนะคะ ว่าสีเป็นยังไงนะคะสำหรับการย้อมผมครั้งนี้ เป็นไงสวยเนาะคราวนี้เรามาถามความเห็นของนางแบบเราดีกว่านะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือตอนทำอ่ะรู้สึกว่ากลิ่นเป็นยังไง
กลิ่นดีไม่ฉุน
เนาะ
กลิ่นธรรมชาติ
พอยูริอ่ะย้อมให้คุณแม่รู้สึกเลยว่ากลิ่นเหมือนแบบสมุนไพรดูพืชๆดูแบบหอมเหมือนหญ้าหวานแม่บอกเหมือนหญ้าหวานนี่ก็ว่ามันก็หอมหอมเหมือนสมุนไพรธรรมชาตินะคะแล้วก็หลังสระผมรู้สึกยังไงผมนิ่มไหม
อ่อนๆนุ่ม นุ่มดี
นุ่มนะคะ
นี่ไม่ได้ใส่ครีมนวดนะเนี่ย
ใช่ตอนแรกอ่ะคือคุณแม่ไม่ชอบใส่ครีมนวดเลยแล้วก็เราก็คิดว่ามันจะกระด้างหรือเปล่าแต่พอสระเสร็จออกมาคือนุ่มมากนุ่มเหมือนใส่ครีมนวดเลยเนาะ
นี่สระเสร็จก็ ใช่ ใช่เป็นคนไม่ใส่ครีมนวดอยู่แล้ว
แล้วสำหรับสีล่ะชอบไหมเอ่ย
สีก็โอเคนะสีถูกใจ
สีออกน้ำตาลสว่างตามที่คุณแม่อยากได้แล้วก็กบงอกมิดมากเลยด้วยเนาะอย่างที่เห็นกัน
ใช่ใช่ ก็โอเคนะ
ชอบเลยใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าครั้งนี้นะคะผ่านไปเลยนะคะสำหรับนางแบบเราถูกใจมากซึ่งทางแบรนด์นะคะเขาบอกว่าผงครามอินเดียตัวนี้นะคะจะให้สีอย่างเงี้ยอยู่กับเราไปได้ประมาณ 1-2 เดือนนะคะแล้วก็จะค่อยๆเฟดหลุดออกไปตามธรรมชาตินะคะเพราะว่าอันนี้เป็นผงพืชธรรมชาติดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเคลือบสีผมนะไม่เหมือนการใช้สารเคมีมาย้อมผมอันนั้นจะเป็นการเปิดเกล็ดผมและฝังสีเข้าไปนะคะอันนั้นจะทำให้ผมของเราเนี่ยเสียแล้วก็ได้รับสารเคมีเต็มๆเลยแต่อันนี้ไม่นะคะอันนี้สามารถย้อมได้เรื่อยๆรู้สึกว่ามีหงอกกลับมาแล้วหรือสีเริ่มเฟดออกก็สามารถย้อมได้เรื่อยๆโดยที่ไม่เป็นอันตรายนะคะแล้วก็ทำให้ผมนุ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะยูริว่าอันนี้เป็นการบำรุงไปในตัวเลยนะคะก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะและก็อันนี้นะคะอย่างที่เห็นว่าสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกไม่สะดวกไม่อยากทำเองที่บ้านนะคะสามารถไปทำที่หน้าร้านของเขาเลยก็ได้นะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด4 สาขาเลยจ้ามีที่วิภาวดี 16 นะคะรังสิตคลอง1นะคะบางนาแล้วก็ภูเก็ตจ้าแล้วก็ถ้าใครอยากสั่งซื้อนะคะเจ้าผงครามอินเดียตัวนี้ไปทำเองนะคะสามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของเขาที่ชื่อว่า Indian Indigo Hair Spa นะคะก็สามารถเข้าไปได้เลยหรือว่าจะสั่งซื้อทาง Shopee ของร้านเลยก็ได้นะคะเอาละค่ะสำหรับยูรินะคะและคุณแม่วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่กำลังสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่นะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อนออย่าลืมนะคะทุกคน กดติดตาม subscribe ช่อง YouTube YuRiUkuri ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของยูริกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บ